สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กระทู้นี้มาชมเหรียญรุ่นแรก เหรียญหลวงพ่อผาง รุ่นแรกคงเค ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง วัดอุดมคงคาคีรีเขต จังหวัด ขอนแก่น บล็อกคงเค คอติ่ง จุดสังเกตด้านหน้า หนึ่ง ถ้าเป็นบล็อกนิยมจะมีก้อนติ่งอยู่ในซอกคอจะเป็นพิมพ์นิยม สอง หัวสระ อุ มีจุดนูน สาม บล็อกนิยมหรือธรรมดาจะต้องเป็นสระเอขีด สี่ ปลายแงะ มีเข็มเล็กๆคมชัด จุดสังเกตด้านหลัง หนึ่ง มีเส้นนูนบนบนพื้นเหรียญหนาๆ บางเหรียญเห็นชัดบางเหรียญเห็นไม่ชัด สอง มีขีดคมบนบนพื้นเหรียญมีขีด สาม ส่วนใหญ่พื้นเหรียญจะมีรอยแตกบนพื้นเหรียญ สี่ ถ้าด้านหลังต้องเล่นเป็นอักขระเป็นกงจักร เหรียญหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขต วัดดูนะ จังหวัดขอนแก่น รุ่นแรกจัดสร้างขึ้นในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง และเหรียญรุ่นแรกมีจำนวนการจัดสร้างจำแนกพิมพ์ได้ เจ็ด บล็อกแม่พิมพ์ดังนี้ หนึ่ง บล็อกสเอคอติง สอง บล็อกสเอ หรือบล็อกคงเค สาม บล็อกหลวงพ่อผวง สี่ บล็อกสะอาหน้าตรงเล็ก ห้า บล็อกสะอาหน้าตรงใหญ่ หก บล็อกสะอาหน้าเอียง เจ็ด บล็อกแท้งน้ำ เหรียญที่นำมาให้ชมเป็นเหรียญหลวงพ่อผาง รุ่นแรก บล็อกสเอคอติง ซึ่งเป็นบล็อกนิยมสุด ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปไข่ หูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อผางนั่งขัดสมาธิราบเต็มองค์บนอาสนะ มีข้อความว่าหลวงพ่อผางและด้านล่างมีข้อความว่าวัดอุดมคงคาคีรีเขต ด้านหลังเหรียญตรงกลางบอกปีที่จัดสร้าง ยี่สิบสามพยสิบสอง ข้างบนและข้างล่างเป็นอักขระเลขยันต์ หลวงพ่อผาง จิตคุตโต วัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่น สุดยอดพระเกจิดังสายอีสานผู้สร้างปาฏิหาริย์โด่งดังมากมาย หลวงพ่อผางเก่งทั้งด้านพุทธาคมและการปฏิบัติกรรมฐาน โดยเฉพาะพระเครื่องหลวงพ่อผางมีพุทธคุณที่แกร่งกล้าครอบจักรวาล ทั้งด้านแคล้วคลาดคงกระพัน ป้องกันอันตราย เมตตามหานิยม และโชคลาภเงินทอง พระเกจิชื่อดังหลวงพ่อผางพุทธคุณครอบจักรวาล และเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของผู้คนมากมาย โดยเฉพาะพื้นที่แถบอีสาน หลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเกี่ยวกับประสบการณ์ปาฏิหาริย์เมื่อได้บูชาเหรียญหลวงปู่ผาง และอีกอย่างที่ทำให้เหรียญหลวงปู่ผางโดดเด่นเป็นที่ต้องการ และมีราคาสูงนั้น เพราะเป็นพระเครื่องเก่าโบราณ รุ่นแรกๆ แต่ทั้งนี้แล้วราคาพระหลวงปู่ผางก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น พิมพ์นิยม รุ่นหายาก เนื้อหามวลสารสภาพเหรียญพระ และความต้องการของตลาด แต่ที่ปฏิเสธไม่ได้ไม่ว่าการเวลาจะผ่านมานานแค่ไหน หลวงพ่อผางรุ่นแรก นั้นมีราคาแพงที่สุดอยู่ที่หลักแสนเฉียดหลักล้านบาท เหรียญหลวงพ่อผาง ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง รุ่นแรกวัดอุดมคงคาคีรีเขต จังหวัดขอนแก่น เป็นเหรียญหลวงพ่อผางที่มีพุทธคุณแน่นหนา ผู้ห้อยสวมใส่ต่างเจอประสบการณ์ปาฏิหาริย์โดยเฉพาะด้านแคล้วคลาดปลอดภัย จึงไม่แปลกที่พระหลวงพ่อผาง ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นที่ต้องการอย่างมากในหมู่นักเล่น พระเรียกว่าเป็นรุ่นที่ราคาพุ่งทะยานสูงมากในตลาดพระเครื่อง ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ